การทำกิจศรัทธาเนี่ยมันต้องออกมาจากความศรัทธาในใจ
ครับ
นะครับไม่ได้อยู่ที่ปริมาณแต่อยู่ที่คุณภาพ
อืม
SinapisTalk. Present Word of God always.
ชีวิตช่วงนี้เป็นไงครับคุณพ่อ
ครับก็ <laughs> ผ่านประสบการณ์ของการเฉียดเป็นเฉียดตายได้เข้าโรงพยาบาลนะครับก็ทำให้ได้ทบทวนตัวเองแล้วก็เกิดประสบการณ์ของการกลับใจนะครับผ่าน
อ้าวไปทำอะไรมาครับ
ก็เนื่องจากใช้ชีวิตด้วยความประมาทแล้วก็ไม่ระมัดระวังจนกระทั่ง ร่างกายก็อ่อนเพลียนะครับแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลแอดมิดนะ5
อืม อืม
วัน 4 คืน
ผมก็นึกว่าคุณพ่อทำงานกับพระคุณเจ้าแล้วเครียด
อ๋อไม่ครับเดี๋ยวจะการพูดเจ้าจะเป็นถูกกล่าวหานะก็คือ
<laughs>
ด้วยแต่ว่าใช้ กลางคืนนะครับพักผ่อนน้อยเกินไปด้วยการที่
อืม
ดูซีรีส์เยอะนิดนึง พักผ่อนด้วยการดูซีรีส์มันก็เลยก็โทษตัวเองก็รู้สึกว่าโอเคตัวเองผิดเองนะครับแล้วก็ทำให้ไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับก็
อ๋อ อันนี้ต้องโทษตัวเองนะครับ <laughs> อืม
เกิดการกลับใจทั้งฝ่ายกายฝ่ายจิตเข้ากับเทศกาลช่วงมหาพจน์ที่กำลังจะคุยกันพอดีนี่เลย
อืม นึกว่าจะดึงเข้าเรื่องฝุ่น PM 2.5 อ๋อ
อ๋อไม่ ครับ
ซีรีส์ทำพิษ
ซีรีส์ทำพิษนะฮะครับผม
ช่วงนี้ติดซีรีส์อะไรครับ
อ๋อมันเป็นซีรีส์จีนสั้นๆที่ว่าประมาณสัก 4-5 ตอนจบเนี่ย ครับตอนนี้มันจะกำลังดังในช่วงใน
อ๋อ
Facebook อ่ะก็ดูแล้วก็สนุกแล้วก็ติดตามทีนี้มันอยากดูให้จบไง
อืม เพลินเพลิน อืม
ก็เลยบางทีก็นู่นนะ 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนหนึ่งได้นอนนะครับแล้วมันก็สะสมมา
อืม
ครับวันนิดวันละหน่อย ครับ
วันนี้เรามาพบกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราอยู่ในรายการ Sinapis แล้วก็เราคุยกันเรื่องของพระวาจา คุณพ่อมีข้อคิดอะไรดีๆแบ่งปันกับพวกเราในวันนี้ครับ
ครับผมก็ในวันนี้นะครับซึ่งก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่3ในเทศกาลมหาพรตนะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาของการที่พระศาสนจักรก็เชิญชวนเราได้เตรียมจิตใจในการฉลองอันสำคัญก็คือสมโภชการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านะครับอันช่วงเวลานี้พระศาสนจักรเองก็เน้นเรื่องของการสำนึกผิดกลับใจใช้โทษบาปซึ่งเป็นหัวใจอันสำคัญของเทศกาลมหาพรตนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพระวรสารของอาทิตย์นี้โดยนักบุญลูกาเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้ามี2เหตุการณ์แต่ว่าสิ่งที่
อืม
ประทับใจและก็อยากจะแบ่งปันก็คือเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าพูดถึงเรื่องเปรียบเทียบของการไปชายคนหนึ่งปลูกต้นมะเดื่อ
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็ออกไปดูผล แล้วก็ปรากฏว่าผลก็ไม่มีนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าให้โอกาสถ้าไม่มีผลสุดท้ายก็จะต้องถูกตัดทิ้งไป
อืม
นะครับอันเนี้ย ก็ทำให้สะท้อนถึงชีวิตคริสตชนของเรา นะครับว่าในช่วง เรามีชีวิตเนี่ยนะครับเราก็เป็นเหมือนต้นไม้เนาะที่เราตั้งแต่ล้างบาปมาก็เหมือนกับ
อืม
เป็นต้นกล้าเล็กๆนะครับที่ก็ค่อยๆเติบโตนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งก็จะต้องเกิดดอกออกผล
อืม อืม
นะครับแต่ถ้ามันไม่เกิดดอกออกผลเนี่ยนะครับมันก็ ก็เป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่า ไม่มีประโยชน์อ่ะก็เหมือนกับตรงกับที่พระเยซูเจ้าบอกอ่ะนะครับ
อืม อืมครับ
ก็ถ้าถึงวันสุดท้ายแล้วมันไม่มีผลเนี่ยมันก็จะต้องถูกโค่นทิ้งไป
แต่ผมก็เชื่อว่าพระเยซูเจ้าก็น่าจะมีทางออกให้กับเรานะถ้าวันหนึ่งเราไม่เกิดออกออกผลนะเพราะว่าด้วยธรรมชาติของต้นไม้อะเราก็ยังทำหน้าที่ในการฟอกอากาศเนาะ
นะครับ ครับ
ผมว่า หนทางของการเยียวยาของพระเยซูเจ้าที่จะช่วยมนุษย์มันมีทางออกเสมอ
ก็คือถ้าเราสังเกตให้ดีในพระวรสารของวันเนี้ย
อืม
พระเจ้าคือให้โอกาส
อืม
พระองค์ก็คือไม่ได้บอกว่าตัดทิ้งทันทีนะพระองค์บอกว่าลองดูซิใส่ปุ๋ยพรวนดินดูซิ
ครับ
ให้เวลาดูซิ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นพระเมตตาของพระ
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนว่าพระเจ้าเนี่ยก็ปรารถนาให้บุตรของพระองค์ได้เติบโตในชีวิตนะครับซึ่งแต่ละคนไม่แน่ก็คือบางต้นอาจใช้เวลานานหน่อย
อืม ครับ
บางต้นอาจจะเกิดผลเร็วปลูกไม่กี่ปีก็เกิดผลแล้วบางต้นอาจจะต้องใช้เวลานานถึงจะเกิดผล
อืม อืม
บางต้นอาจจะต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษถึงจะเกิดผลซึ่งพระเป็นเจ้าก็ให้โอกาสมนุษย์แต่ละคนเนี่ย
อืม
ทุกคนนะครับอย่างเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ถึงบอกว่าแต่ว่าสุดท้ายก็คือถึงจุดของเราสิ้นสุดชีวิตเนี่ย
อืม
แน่นอนถ้าเราไม่เป็นต้นไม้ที่ไม่เกิดผลน่ะเราก็เข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าไม่ได้ตรงนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าให้โอกาสแล้วนะ
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ให้นะให้แต่ว่าเป็นตัวเราเองที่เราไม่เปลี่ยนแปลงเราไม่เติบโตเราไม่พัฒนาจนกระทั่งพระเจ้าก็พยายามช่วยเต็มที่พรวนดินใส่ปุ๋ยแต่เราเองก็ไม่ออกแรงที่จะช่วยด้วยให้เกิดผลนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่ง
อืม อืม ก็ จริงๆแล้วภาพของเรื่องของการใช้ต้นไม้แล้วก็การเกิดดอกออกผลเนี่ยเป็นภาพที่ชัดเนาะในเรื่องของแนวทางการใช้ชีวิตการปฏิบัติที่มันจะต้องออกให้เกิดเป็นรูปธรรมเนาะแต่ว่า
ใช่ ใช่
ในชีวิตของเราอ่ะบางที ด้วยเหตุผลด้วยกลไกต่างๆมันก็มีเรื่องยิบย่อยมากมายที่ทำให้การเจริญเติบโตของแต่ละคนมันช้า
ครับ
บางทีก็ต้องพรวนดิน
อืม
ใส่ปุ๋ย
ครับ
ระยะเวลาของการเติบโตของต้นไม้แต่ละชนิดมันก็ต่างกันนะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการบ่มเพาะของแต่ละคนมันก็เลยต่างกันไป
ใช่
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งครับเพราะว่าต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันหรือแม้แต่สายพันธุ์เดียวกัน
อืม อืม
ก็ไม่เท่ากันในแต่ละต้นนะครับเพราะว่ามีความเป็นปัจเจก
อืม อืม
ทุกชีวิตมนุษย์ในโลกเรามีความเป็นปัจเจกไม่เหมือนกันดังนั้นซึ่งพระเจ้าก็ไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกันในการวัดเราทุกๆคนเหมือนกันนะครับพระองค์จะเข้าใจเราเป็นรายบุคคลนะครับและให้โอกาสเราเป็นรายบุคคลเพียงแต่ว่าขอให้มีสัญญาณของการที่เราจะเติบโตให้เห็นนะครับเท่านั้นเองนั่นแหละ
อืม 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 ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการเติบโตการเกิดดอกออกผล คุณพ่อมีข้อแนะนำข้อคิดเห็นยังไงในการที่จะพัฒนาแล้วก็เจริญชีวิตในจากการใช้พระวาจาในสัปดาห์นี้ครับ
ครับผมก็พูดถึงว่า ในช่วงมหาพรตเนี่ยนะครับที่พูดถึงว่าสำนึกผิดกลับใจใช้โทษบาปเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่อันที่บอกครับเราต้องมีการ
อืม ครับ
ตัดกับเติมนะอยากให้ใช้สองคำเนี่ยตัดกับเติมตัดก็คืออะไรก็คืออะไรที่มันไม่ดี
อืม อืม อืม
ก็ต้องตัดมันทิ้งไปเหมือนกับต้นไม้กิ่งไหนมันไม่เกิดผลกิ่งที่มันแห้งเนี่ยนะครับถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันก็เสียเปล่า
ครับ
นะมันก็ต้องตัดทิ้งไปเพื่อมันจะได้ไม่เอาน้ำเลี้ยงไป ใช้เสียประโยชน์นะครับ
อืม
ซึ่งก็เหมือนชีวิตของเราอะไรที่มันไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีเราก็ต้องตัดมันทิ้งไปนะครับถ้าเราไม่ตัดเนี่ยนะครับมันก็จะไอ้ความไม่ดีมันก็เติบโตไปเรื่อยๆนะ
ครับ อืม อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าเติม
อืม
นะครับก็คือบางครั้งตัดสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวออกทิ้งไปอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่สิ่งที่ไม่ดีแต่สิ่งที่ดีก็ต้องเติมเข้ามาเหมือนเติมปุ๋ยเติมอะไรที่มันมีประโยชน์กับชีวิตของเราเนี่ยทำให้มันยิ่งเติบโตขึ้นถ้าทำได้ทั้งสองตอเนี่ยคือตอตัดกับตอเติมเนี่ยนะครับดังนั้นไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็จะลดมากขึ้นมากขึ้นส่วนสิ่งที่ดีก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนว่ามันก็จะต้องเกิดดอกออกผลอย่างแน่นอนถ้าเกิดเราสามารถทำสองตอนี้ได้พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันแต่แน่นอนว่าเราเป็นมนุษย์เราก็มีความอ่อนแอเนาะคือบางครั้งก็ตั้งใจจะตัดและเติมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนคำพูดนะครับ
ครับ อืม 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 อืม
โดยเฉพาะเราบางทีเราก็ตามใจตัวเองอะนะครับแม้กระทั่งเขาตั้งใจเราอะ
อืม
เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะทำนั่นทำนี่แต่ว่าสุดท้ายก็เอาง่ายๆอย่างแก้บาปอย่างเงี้ยเราก็ไปแก้เหมือนคนบอกแก้บาปเดิมทุกครั้งไป
อืม อืม
นะครับยังนินทาอยู่อ้าวคราวหน้าไปก็นินทาอีกแต่ว่าอย่างน้อยคือเป็นเครื่องหมายว่าเราจะทำให้น้อยลงหรือว่าเมื่อเรารู้ตัวว่าขณะที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เราก็หยุดซะเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้เราได้เติบโตนะทางฝ่ายจิตของเราแล้วก็เป็นต้นไม้ที่เกิดดอกออกผลในสายตาของพระเจ้าได้อย่างแน่นอน
อืม อืม อืมพอพูดถึงเรื่องแก้บาปเนี่ยเมื่อตอน
นะครับ
งานเปิดปีศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ครับ
มีสัปบุรุษ เขามาถามผมนะว่า ฉันแก้บาปเดิมๆประจำเลยเนี่ย
ครับ
มันจะมีประโยชน์อะไร
ครับ
สักพักหนึ่งพระคุณเจ้าสิริพงษ์เดินมาหลังผมแล้วก็พูดนำขึ้นมาเลยโดยที่ผมยังไม่ทันจะตอบเลยนะพระเจ้าสิริพงษ์ให้ข้อคิดที่ดีมากเลย
ครับ ครับ
ก็ท่านบอกว่า พวกเราเคยทำสวนไหมเวลาเราเดินไปในสวนเนี่ย
ครับ
สวนมันจะเตียนได้เราก็ต้องคอยหมั่นที่จะถอนหญ้าเนาะ
อืม ครับ
เหมือนกันจิตใจของเราเนี่ยถ้าเราเหมือนเช็คมันตลอดว่ามันมีอะไรเติบโตที่ไม่ดี
อืม ครับ
เราไม่ปล่อยให้มันโตจนออกรวงแล้วมันก็
ใช่
โรยเมล็ดอย่างเงี้ย
ครับ
หญ้าใหม่ๆมันก็จะไม่เกิดเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยเหมือนกันเลยบาปก็เหมือนกันถ้า
ครับ ใช่
บอกว่าทำไมจะต้องแก้บาปเดิมๆประจำๆก็เหมือนกับการถอนหญ้าถอนถอนถอนมันถอนมัน
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ก็จะเป็นส่วนที่โล่งเตียนอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยพ่อ
ใช่ ครับ ครับก็เห็นภาพชัดเจนใช่ไหมโดยเฉพาะลูกพวกเราลูกชาวสวนนะก็จะได้เป็นภาพที่มันเป็นรูปธรรมคอนกรีตมากๆนะครับผมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม อืม แล้วทีนี้พอบอกว่า ตัดกับเติมใช่ไหมพ่อที่พ่อบอก
ครับ
ผมก็เห็นภาพที่สวยงามเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราลูกชาวสวนนี่แหละ
ครับ
เวลาที่เรา อย่างบ้านผมทำชมพู่เนาะ
อืม
พวกพี่กับน้องผมอะก็จะบอกเสมอว่าเนี่ยมันออกมาเยอะมากเลยเราก็ต้องคอยตัดมาให้มันเหลือไม่กี่ลูกเพื่อให้มันโตได้สมบูรณ์เนาะ
อืม อืมอืม ครับ
ผมก็เห็นบางทีเวลาเราไปวัดเนาะหลายๆคนเนาะอยู่ทุกกลุ่มองค์กรเลย อยู่แบบเยอะ
ครับ
จนบางทีผมก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยเหมือนเขาทำงานเหนื่อยมากเลยคุณพ่อ
ครับ
เหนื่อยจนรู้สึกว่า หลักในการช่วยพระจักรมันแบบ มันไม่ได้แบบ ถูกเข้าใจอย่างถูกต้องพ่อมีวิธีการแนะนำยังไงเอ่ย
อืม ครับพูดถึงว่าในการช่วยงานของพระศาสนจักรเนี่ยก็เนื่องจากว่า
อืม
เราเรียกว่ากลุ่มองค์กรเนี่ยเป็นเครื่องมือ
อืม
นะครับในการช่วยงานของพระศาสนจักรในมิติต่างๆนะครับซึ่งผู้ที่ตั้งกลุ่มองค์กรพระพรพิเศษขึ้นมาเนี่ยก็จะมีจุดประสงค์เฉพาะของแต่ละกลุ่มองค์กร
ครับ อืม
นะครับดังนั้นก็ หลายคนเนี่ยก็มีความพร้อมที่จะปฏิบัติพระพรพิเศษหลายๆประการในเวลาเดียวกันนะครับแต่ว่าหลายคนก็
ครับ
อาจจะถูกมองว่าเอ๊ะคุณสวมหมวกหลายใบอะไรเงี้ยนะครับซึ่งสำหรับโดยส่วนตัวง่ายๆก็คือว่าถ้าทำแล้วรู้สึกมีความสุข
อืม อืม
ก็ทำนะครับทำแล้วเกิดประโยชน์ก็ทำแต่ถ้าเกิดทำแล้ว
อืม อืม
เกิดความทุกข์นะครับก็อาจจะต้องมาทบทวนดูว่าอะไรที่เหมาะกับเราอะไรที่ไม่เหมาะกับเรานะครับหรือว่าบางทีก็ต้องไปดูบริบทเช่นออกจากครอบครัวมากไปไหมกระทั่งครอบครัวเนี่ยก็ลำบากในการที่เราไปทำงานของพระจนกระทั่งละเลยครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับบางทีซึ่งอันเนี้ยแต่ละคนจะต้องตอบโจทย์ของตัวเองตอบคำถามของตัวเองนะครับแล้วก็ประเมินตนเองซึ่งเราคงไม่สามารถไปบอกได้ว่า
อืม อืม อืม
ทำเยอะทำน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแต่ละคนจะรู้บริบทของตัวเองดีที่สุดไม่มีใครสามารถ
อืม
ตอบคำถามได้ดีกว่าตัวเองนะครับก็คือตัวเองเนี่ย
อืม อืม
รู้ตัวเองดีที่สุดเพียงสำคัญก็คือขอให้ซื่อสัตย์ต่อตัวเองแค่นั้นเองครับ
อืม อืม ที่ผมถามอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเคยมีคนโทรมาถามผมแล้วก็บอกว่าเขาไปร่วมกลุ่มเนี้ยแล้วเขารู้สึกเหนื่อยมากเลย
ครับ ครับ อืม
คือมันก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งในการบอกว่าแบบ
อืม
การทำตรงนี้อาจจะแบบว่า
ครับ
มันไอ้นี่ไปแล้ว
ครับ ก็อาจจะดูว่าเราอาจจะไปบางเวลาได้ไหม
อืม
นะครับเพราะบางทีก็คือว่าถ้าเราคือต้องบอกว่าการทำกิจศรัทธาเนี่ยนะครับมันต้องออกมาจากความ ศรัทธาในใจ
ครับ
นะครับไม่ได้อยู่ที่ปริมาณแต่อยู่ที่คุณภาพนะครับปริมาณเนี่ยมันจะบางทีเราจะไปวัดกันที่ปริมาณทำมากอะไรเงี้ยนะครับแล้วเรารายงานกันว่าไปกี่ครั้งเท่านั้นครั้งเท่านี้ครั้งซึ่งอันเนี้ย
อืมอืม อืม อืม
ก็โอเคปริมาณผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ที่สำคัญกว่าปริมาณคือคุณภาพว่าถ้าไปแล้วมันไม่ได้คุณภาพอะ ไปน้อยลงแต่มีคุณภาพมากกว่าก็น่าจะดีกว่าการที่จะไปเยอะๆแต่ว่าคุณภาพกลับไม่มีเลย
อืม
นะครับ
ก็เข้ากับเทศกาลมหาพจน์พอดีเนาะบางทีเราทำกิจ
ครับ
กิจเมตตาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเน้นจำนวนเนาะแต่บางทีเราไม่ได้ลง
อืม อืม ครับ อ่า
ในแบบ
อ่า
คุณค่าจริงๆเนาะ
ใช่ใช่อันหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันกับคุณพ่อคือกระป๋องมหาพรตเนี่ย
อืม
นะครับคือจริงๆแล้วการมีกระป๋องมหาพรตเนี่ยเขาเป็นการฝึกเราในเรื่องของการตัดกิเลสก็คือเรา
ครับ
งดสิ่งที่ไม่จำเป็น
อืม
ละเว้นสิ่งไม่จำเป็นเช่น ผมติดบุหรี่อย่างเงี้ยวันนี้ผมก็ตั้งใจว่าผมจะงดบุหรี่สัก2มวน
อืม อืม
2มวนราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะไม่ได้สูบบุหรี่เนาะแล้วก็เอาเงินไอ้2มวนที่ผมจะงดสูบเนี่ยเอามาหยอดกระป๋องเพื่อเป็นการสะสมบุญไม่ใช่ว่าวันนี้รับกระป๋องมาตั้งไว้แล้วพอวันที่บอกว่าวัดบอกว่าเดี๋ยวเก็บกระป๋องนะก็ไปเอาเงินมาใส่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 ให้เต็มเพื่อจะได้รู้สึกว่ากระป๋องบ้านฉันเต็มนะครับโดยที่ไม่ได้เกิดอะไรกับจิตใจไม่ได้ฝึก
อืม ครับ อืม อืม
ฤทธิกุศลของตัวเองเลยอันเนี้ย
อืม
มันคือผิดวัตถุประสงค์ของการมีกระป๋องมหาพรตื
อืม อ ม
นะครับ
ก็จริงอยู่ที่ว่าเราใส่เงินลงไปอ่ะมันไปช่วย
อ่า
พระจักรบำรุงพระจักรในการที่จะช่วยเหลือคนยากจนหรืออะไร
ใช่ใช่ ซึ่งมีประโยชน์นะครับ
มีประโยชน์แน่นอนแต่ว่า
ครับ
มันไม่ได้ฝึก
ฝึกจิตใจของเราการปราบกิเลสของเราซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเทศกาลมหาพรตนะครับอันนี้นะ
อืม อืม ทีนี้ พอเราบอกว่าอ่ะท้ายมาเรามาถึงช่วงท้าย ของการพูดคุยนะ
ครับ
ทีนี้อยากจะฝาก อยากให้คุณพ่อช่วยฝากหน่อยว่า จากพระวาจาในสัปดาห์เนี่ยอยากจะให้ข้อคิดสั้นๆเป็นพิเศษว่า โดยสรุปว่า ในเทศกาลมหาพรตพระวาจาวันเนี้ยสอนอะไรแล้วก็ให้คุณค่าอะไรแล้วก็จะนำไปใช้ในรูปแบบที่เป็นรูปธรรมได้ยังไงบ้าง
ครับผมครับก็ย้อนกลับมาเรื่องของต้นไม้นะครับก็คือ
ครับ
ก็ เราผ่านพจน์เนี่ยเราก็มีกันทุกปีนะครับแล้วเราก็เหมือนกับซ้ำเดิมทุกปีทุกปีนะครับแต่จริงๆแล้วดูเหมือนมันซ้ำเดิมเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นการเติบโตนะครับมันไม่ได้ซ้ำอยู่กับที่แต่ว่ามันจะต้องมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่บอกปีนี้เราตัดเราเติมนะครับแล้วมันก็จะเกิดผลขึ้นมาอีกนิดนึงปีหน้ามหาพจน์ใหม่เราก็ตัดเราเติมใหม่แล้วมันก็จะเกิดผลมากขึ้นอีกมากขึ้นอีกดังนั้นยิ่งนานปีที่เราผ่านมหาพรตไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับต้นไม้ของเรามันก็จะยิ่งเติบโตเติบโตมากขึ้นนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากกับบรรดาพี่น้องไว้ว่าก็ใช้ในช่วงเทศกาลมหาพรตจริงๆไม่ใช่เฉพาะมหาพรต
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม
ทุกๆวันตลอดชีวิตของเรานะครับบางคนบอกว่ามหาพรตพอเลิกมหาพรตก็กลับมาสู่สภาพชีวิตเดิมเนี่ยนะครับก็ไม่ตัดไม่เติมมันก็จะรกเหมือนเดิมเหมือนสวนนะอย่างที่บอกอะครับ
อืม อืม
มันก็ต้องทำให้เป็นปัจจุบันแล้วก็ต่อเนื่องไปแต่ว่ามหาพรตเนี่ยเราแค่รณรงค์เป็นพิเศษนะครับเข้มข้นเป็นพิเศษแต่ช่วงอื่นๆเนี่ยเราก็ควรทำต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเป็นต้นไม้ที่เติบโตแล้วก็เกิดผลแล้วก็เมื่อวันหนึ่งที่เรา
อืม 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 อืม
ต้องไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเนี่ยเราก็จะมีผลที่ถวายพระองค์ไม่ใช่โดนตัดทิ้งแล้วเอาไปเผาไฟแบบที่พระเยซูเจ้าได้บอกนะครับ
อืม ผมชอบที่พ่อบอกนะตัดและเติมมันเข้ากับกระป๋องพอดีเลยนะกระป๋องกระปุกออมสินเนี่ย
ครับ
ที่เราบอกว่าตัดเติมก็คือ ตัดสละแล้วก็ไปเติมในกระปุก
ครับ
มันเข้ากันหมดเลยนะ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นรูปธรรมเนาะ เวลาเราไปเจอใครที่หรือว่าเราไปอยู่ใช้ชีวิตในแต่ละวันเนาะเราตัดบางสิ่งและเติมบางสิ่ง
ครับ
เพื่อ ตัวเรา
อืม
ที่สำคัญก็คือให้มันเกิดคุณค่าในตัวเราเนาะแล้วก็นำไปใช้
ใช่
ถ้ามีโอกาสบำรุงวาจาได้ก็ทำตรงนั้นด้วย
ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนจะได้หนทางในการนำไปใช้นำพระวาจาไปใช้ในชีวิตวันนี้ที่โอกาสนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ครับผมด้วยความยินดีครับ